ศาลเจ้าพ่อเขาตกนะคะ เออได้ขอขอบคุณ คุณสุรัตน์ณชาญวงศิลป์นะคะคลินิกเวชกรรมสุรัตน์นะคะ ที่ได้นำอาหารข้าวกล่องน้ำดื่ม และก็ขนมมาให้ในชุมชนนะคะพวกเราขอให้ท่านน่ะ จงมีความสุขนะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ หมดทุกข์โศกหมดโรคหมดภัยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณณที่นี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาวชุมชน นะครับ ศาลเจ้าพ่อเขาตกเช่นกันนะครับจากกระผมในทีมงาน ท่านสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์นะครับคลินิกเวชกรรมสุรัตน์หนึ่งบาทรักษาฟรีนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่หกร้อยแปดสิบแปด นะครับของท่านสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์ที่นำของแจก ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครของเรา นะครับก็ขอโมทนาบุญกับท่านสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์ไว้ณที่นี้นะครับก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ